คือตอนนี้ปัญหาของหลายคนก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตในยุคสมัยใหม่เพิ่งสมัครเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า feeling การใช้งานแบบ Unlimited หรือว่าไม่จำกัดปริมาณเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมนะนะเพราะว่าไอการสมัครเน็ตไม่อั้นในสมัยก่อนเนี่ยคือมันไม่อั้นจริงๆแล้วมันวิ่งด้วยความเร็วแบบสม่ำเสมอแต่ว่าปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เป็นระบบฝับกันหมดแล้วซึ่งผมจะอธิบายให้คุณฟังในคลิปวิดีโอนี้พร้อมกับนำเสนอโปรโมชั่นใหม่ของ TrueMove นะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมซึ่งถามว่าโปรโมชั่นใหม่ไหมก็คงจะไม่ใหม่นะจริงๆมันไม่ใหม่นะมันเหมือนคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับผมแต่ว่ามันจะมีการอัปเดตนะเพิ่มมาอีกเล็กน้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณได้เข้าใจกันนะครับนะก็ถือโอกาสนี้อธิบายเรื่องของฝับให้คุณผู้ชมได้เข้าใจด้วยนะฮะพร้อมกับนำเสนอโปรโมชั่นไปเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับเนาะโอเคครับก็วันนี้นะฮะของ TrueMove ครับเหมือนเดิมเป็นระบบเติมเงินนะครับใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นแบบดีๆเจ๋งๆแจ๋วๆเนี่ยนะแล้วก็ถ้าเกิดคุณใช้โปรของ TrueMove มานานแล้วบังเอิญว่าช่วงนี้มันหมดพอดีเป็นซิมเก่าอยากจะหาเบอร์สักตัวหนึ่งมาสมัครเน็ตเล่นนะครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่า feeling ไม่เหมือนเดิมนะการใช้ระบบฝับเข้ามาเนี่ยเป็นกันทุกเครือข่ายนะแต่ว่าอยู่ที่เครือข่ายไหนเนี่ยจะให้บริการได้ดูดีแล้วก็ดูเท่กว่ากันนะฮะแล้วดูมีความสปอร์ตกว่ากันนะครับเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังนะเริ่มกันที่คนที่อยากจะเป็นซิมเก่าอยากจะสมัครเน็ตนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบเติมเงินนะคุณลองกดรหัสเหล่านี้ดูก่อนนะครับผมแล้วคุณก็ลองเช็คดูนะครับว่ามีข้อความตัวไหนเข้ามาบ้างเช่นยอดเงินของคุณไม่เพียงพอต่อการสมัครเนี่ยคุณผู้ชมก็ไปเติมเงินให้เพียงพอมาค่อยสมัครนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่าคุณไม่สามารถสมัครโปรโมชั่นนี้ได้อะไรเงี้ยคือแนวๆเนี้ยคุณก็ไม่ต้องเติมเงินนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นซิมใหม่ซิมใหม่เปิดใหม่เนี่ยไม่เกินเจ็ดวันก็เข้าเงื่อนไขก็ไม่มีปัญหาหรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยก็ยังคงสมัครได้นั่นเองนะครับนะอ่ะเริ่มเลยครับตัวแรกที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เป็นแบบ Max Speed นะครับบวก สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ด้วยนะครับตัวนี้เล่นเน็ตแบบไม่อั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราจับใจความไปทีละตัวนะครับ Max Speed ในที่นี้หมายความว่าถ้าคุณสมัครโปรโมชั่นตัวนี้นะฮะคุณจะเล่นเน็ตแบบความเร็วแบบเต็มกำลังสูงสุดของคุณนะไม่ว่าพื้นที่ของคุณนะจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ความเร็วของ TrueMove ที่สามารถทำได้ตรงนั้นนะเร็วเท่าไหร่คือคุณได้เท่านั้นเลยเต็มที่เลยนะครับก็คืออยู่ที่สิบกิกะไบต์นะฮะสิบกิกะไบต์นั่นหมายความว่าคุณเล่นความแรงได้สูงสุดแบบจำกัดปริมาณอยู่ที่สิบกิกะไบต์นะโอเคแล้วยังไม่จบนะนะฮะพอคุณเล่นครบสิบกิกะไบต์ปั๊บเนี่ยในความเร็วที่สูงสุดปั๊บเนี่ยนะครับระบบจะปรับความเร็วของคุณให้เหลืออยู่แค่สิบห้า เอ็ม บี พี เอส นั่นหมายความว่าพอจบความเร็วสูงสุดปั๊บเนี่ยคุณยังเล่นต่อได้อีกแต่ความเร็วถูก drop ลงมาเหลือแค่สิบห้า เอ็ม บี พี เอส นะครับแล้วคุณก็ใช้งาน สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งพอใช้ครบ เจ็ดสิบ กิกะไบต์นะฮะคุณจะโดนปรับความเร็วอีกรอบหนึ่งปึ๊บเข้าให้เหลือความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส นะครับผมนะนั่นก็หมายความว่าพอคุณโดนปรับเหลือ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส แล้วเนี่ยคุณจะสามารถใช้งานความเร็วเท่านี้ไปจนถึงสิ้นเดือนได้โดยที่มันไม่หมดอ่ะคุณก็เล่นไปเถอะนะฮะคุณจะ on air เท่าไหร่ก็ได้นะนั่นหมายความว่า ไม่จำกัดเขาเรียกว่าไม่จำกัดปริมาณเหมือนเดิมนะในส่วนของไม่อั้นเหมือนเดิมต้องใช้คำนี้ว่า ต้องใช้คำนี้ว่าไม่อั้นเหมือนเดิมแต่มีการจำกัดปริมาณความเร็วนะฮะในหลายๆส่วนซึ่งอาจจะไม่ชอบสำหรับคนที่ติดสายเกมหรือว่าใช้งานเน็ตหนักๆอาจจะไม่ชอบนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่นานๆจะใช้งานเน็ตทีจับ Wi-Fi เนี่ยเขาจะชอบโปรโมชั่นนี้นะฮะโอเคเนาะแถมมีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายด้วย แต่ว่าจะต้องโทรครั้งละสิบห้านาทีแล้วก็วางทีหนึ่งนะนะแต่ไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับ Wi-Fi ฟรีนะแล้วก็เดือนนึงจะเสียอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อสามสิบวันนะก็คือหนึ่งรอบบิล ต่ออายุอัตโนมัติหกเดือนครับรหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสองห้าศูนย์สามสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับนะฮะนี่คือโปรโมชั่นของ TrueMove ประจำเดือนนี้นะสำหรับ สิบห้า เอ็ม บี พี เอส นะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ่อฉันรู้สึกว่าสิบกิกะไบต์กับความเร็ว Max Speed มันมันน้อยไปไม่อยากได้ตัวเนี้ยนะฮะคุณก็ตัดออกได้แต่ว่าคุณจะประหยัดลงประมาณห้าสิบบาทนะฮะคุณจะจ่ายที่เดือนละสองร้อยบาทนะกับโปรโมชั่นนี้แต่คุณจะออกสตาร์ทเลยก็คือเป็นสิบห้ากิกะไบต์เลยเดือนนึงคุณจะเล่นได้ห้าสิบกิกะไบต์นะฮะ นะต้องใช้คำว่าสิบห้าเมกะไบต์ดินะฮะ สิบห้าเมกนะครับคุณสามารถเล่นได้ความเร็วแบบจำกัดปริมาณอยู่ที่ห้าสิบกิกะไบต์นะเสร็จแล้วมันจะปรับความเร็วคุณลงเหลืออยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส นะครับผมก็คือแบบไม่อั้นเลยนะฮะตัวนี้เล่น Wi-Fi ฟรีได้นะครับผมแล้วก็โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเหมือนกันแต่ว่าครั้งละสิบห้านาทีนะฮะสองร้อยบาทต่อเดือนครับนะรหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งห้าสองสามสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งห้าสองสามสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะนะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็คือแบบสอง เอ็ม บี พี เอส นะ สอง เอ็ม บี พี เอส บวกกับโทรฟรีในเครือข่าย True เนี่ยมันจะเสียเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันดียังไงจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับเราสามารถเล่นเน็ตแบบสี่ เอ็ม บี พี เอส ได้นะแต่ว่าเราจะไม่มีโทรฟรีนะฮะแต่ตัวนี้ก็มีให้แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ซิมบางประเภทที่เติมเงินครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยแล้วจะได้โทรฟรีไปในตัวได้เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือกใช้นะฮะ อ่ะ แบบสอง เอ็ม บี พี เอส ครับบวกโทรฟรี True นะคุณผู้ชมก็จะจ่ายอยู่ที่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแต่ว่าวิ่งสอง เอ็ม บี พี เอส เนี่ยได้ทั้งหมดสามสิบกิกะไบต์นะฮะแล้วคุณก็จะถูกปรับความเร็วมาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส เนี่ยคือผมไม่ชอบเลยนะการ ปรับความเร็วมาแบบไม่อั้นแบบนี้คือผมไม่ชอบเลยเอาจริงนะฮะเพราะว่าในราคาบางบางอย่างเนี่ยนะครับผมค่ายบางค่ายทำได้ดีกว่านี้นะเขายังให้หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม นะนะฮะ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะบางค่ายนะครับแต่ว่าตัวนี้ให้มาสามแปดสี่ผมรู้สึกมันช้าไปนะ แล้วก็ต่ออายุอัตโนมัตินะครับหกรอบบิลนะหรือว่าหกเดือนนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งห้าหกสองสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งห้าหกสองสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผมคุณจะได้รับโปรโมชั่นนี้นะฮะคุณผู้ชม ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณผู้ชมจะชอบใช้ในเครือข่ายไหนแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมมันแทบจะเป็นเหมือนกันหมดทุกเครือข่ายเลยในในสามเครือข่ายหลักนะเท่าที่ผมดูนะครับผมแต่ว่ามันจะมีความยืดหยุ่นที่แตกต่างกันออกไปก็แล้วแต่คนชอบนะใครที่ชอบทางนี้ก็อยู่ทางนี้ต่อได้นะครับเพราะว่า feeling ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ห่างกันมาก อยู่ที่ว่าคุณอยากจะใช้เครือข่ายไหนจริตแล้วชอบเครือข่ายไหนแล้วก็ไปตามนั้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าจะลองหาของ ดี แท็ก มาให้บ้างแล้วกันนะครับเผื่อใครจะเป็นสาวกของ ดี แท็ก นะครับเราจะได้มาพูดคุยกันในหัวข้อของ ดี แท็ก กันบ้างนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Mefong Channel นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นี่เองนะครับผมโอเคครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ